สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กับรายการ OLD GAMER นะครับ มาอยู่กับ Home Sweet Home part ที่สองนะครับผมเล่นต่อจาก part ที่แล้วเลยแล้วกันนะฮะเป็นเวลาสองวันที่แล้วนะครับกดตัดต่อตัด ความเดิมจาก part ที่แล้ว เกม เรา ฟิวมัน ฟิวหายนะฮะ ฟิวใช่ไหมเราต้องหาฟิวมาใส่ใช่ไหมล่ะแล้วประตูก็ยังไม่ได้เปิดเดี๋ยวมันความเดิมจาก part ที่แล้วตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เราจะเปิดประตูได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีอ่าอ่าอ่านี่ไงฮะแล้วก็ฟิวก็จะพังใช่ภารกิจของเราคือเราต้องไปหาฟิวมานั่นเองเฮ้ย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 เสียงเสียงอย่างนี้มาแน่นอนกูว่าแล้วมันมาอีกแล้วโอ้ยมีรอบนี้มาแบบกระตุก เราจะมาตามหาความจริงของน้องเบล สวัสดีเบล เฮ้ยทำไมมันตรงมาที่ตู้วะเฮ้ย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 เบรกด้วย ทุกคนเงียบ เฮ้ย โอ้โห เดินเนี่ยก็จะมาเปิดตู้กูไอ้เลว ผมจะไม่กลัว วันนี้ทุกคนจะไม่เห็นผมกลัวเลยสักกะแอะ แต่ผมได้ยินเสียงทางขวา เฮ้ยใกล้มาก ทุกคนเงียบๆนะ ใกล้มากเลย เฮ้ยยืนขึ้นกดผิด โทษโทษเฮ้ยอะไรอะเรากดค้างแล้วเราชะโงกหัวได้ด้วย กดอยู่เนี่ย กดกด เราต้องทำใจดีสู้เสือนะครับแต่นี่ไม่ใช่เสือไงนี่ผี
Oh my God!
อาจารย์ เย้ยตรงหน้ากูเลยตรงหน้าเลยตรงหน้าฉันเลยแล้วเราต้องไปที่ไหนไปตรงนู้นไปนี่นะ โอ้โหแล้วน้องเบลเดินอย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องดูลาดราวก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็จะไปไม่ได้อะ คราวที่แล้วมีคนคอมเมนต์บอกว่าเสียงเพลงต้นเกมดังไปหน่อยเดี๋ยวผมจะปรับให้นะ โอเค น้องเบลไปยังเอ่ยน้องเบลไปยังวะเฮ้ยเดินมาทางนี้ด้วย แน่ โอ้ยแล้วเดินอย่างนั้นแล้วคุณพี่จะไปยังไงแล้ว โอ้เดินกลับมาอีกแล้ว ทั้งวันแหละเนี่ย เราต้องใช้ระบบปฏิบัติการ แบบสายลับ ผมว่า น้องเบลเขาไม่เดินมาทางขวาหรอก เขาจะเดินกลับไปทางซ้าย เขาจะเดินเป็น pattern เราจะชะโงกหัวออกไปนะไปแล้ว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 กูไปแล้วกูไปแล้วปิดสิปิดสิ ประตูก็ตาย กลิบเลย เป็นไง โอ้โห <laughs> โอ้ยืนก็ไม่ได้เหรอ ติม โอเค ไปแล้วนะ เฮ้ย คุณจะเปิดวิทยุทำไมเนี่ย นึกว่าเก็บฟิวไอ้เวน ปุ่มกดวิทยุก็ไม่บอก มันก็เห็นอยู่แล้วนี่หว่า มาแล้วทุกคน ผมไม่ได้กลัวนะ ผมตกใจ ทุกคนจะไม่เห็นผมกลัวเลยสักกะแอะ ทุกคนครับ ออกแล้วนะ โอเคไม่เปิดแล้วนะ ฟิวนะ หยิบฟิว แล้วผมต้องชะโงกชะโงกทางในเกมทั้งนอกเกมเลยผมหลบตรงนี้ก่อน ไม่เห็น ไม่เห็นแหละ ไม่เห็นไม่มา ไม่มาไม่เห็นโค้งตรงกลาง โค้งตรงกลาง เดินผ่านไปเลยแบบ Mission Impossible หลบหลังเก้าอี้ เดินตามไป เดินตามไปน้องเบลไม่เห็น เดินทะลุตรงกลาง โอ้โหเดินใกล้ชิดเหี้ย โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้ว คงไม่มาทางนี้หรอกนะ อุ้ยหันหน้าไปทางนู้นแล้ว ทางสะดวก ทางสะดวกสุดๆ ไปแล้วนะ ย่องยาวๆ ย่องยาวๆ อุ้ยที่เปลี่ยนฟิวอยู่ตรงนั้น ที่เปลี่ยนฟิวอยู่ตรงนั้น ประตูปิดให้เขาแบบสบายใจเฮ้ยยืนใส่ฟิวละ เดี๋ยวแม่งมาแน่ เดี๋ยวแม่งมาแน่ๆ เดี๋ยวมาแน่ๆ กดปุ่มปุ๊บมาปั๊บปั๊บ มันมาแน่นอน มาแน่ๆ ไปแล้ว ต้องมาสิ เสียงวิทยุเมื่อกี้ยังมาเลยแล้วเปิดคันนี้ไม่มา ไม่มาจริงนะ จริงนะ โอเคงั้นเรากดปุ่ม นั่นไง มันมาแล้ว แล้วเราใช้ตะกรุดได้ไหมอ่ะ กดยังไงอ่ะ กด F ส่องไฟ ให้มันเร็วกว่านี้หน่อยเดี๋ยววะ เร็ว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 ติมติมมึงโกยเลยติม อุ้ยมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว กูติดอะไรเนี่ย กูติดอะไร มึงอย่ามาจับแขนกู อย่ามาจับแขนกู ไป วิ่งดิ วิ่งดิติมวิ่ง ติมวิ่ง วิ่งไม่ออกเหรอติมวิ่งไปสิทำไมมันวิ่งไม่ไปอะทุกคน มันติดอะไร มันติดอะไรมันวิ่งไม่ได้กูด้วยโอ้โหค่อยๆเลื่อนด้วยไม่เอาไม่เอาเดินมันติดอะไรวะเฮ้ยโอ้โหเดิน เดินตามกูแบบชิวๆด้วย เดินตามกูแบบชิวๆได้แต่เบลอีเบลได้ กูออกแล้วนะ เฮ้ย โอ้โหที่ไหนวะ แล้วยืนติดอะไรเนี่ย อ๋อ อ่านกระดาษอยู่ โทษ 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 อ่ะ ไหนๆก็อ่านละ อ่ะ อืม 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 ไหนๆก็อ่านละออกเลย อ่ะ เรามาดู นี่น่าจะเป็นบ้านของเรานะครับ กระป๋องนี่น่าจะเป็นกระป๋อง กระป๋อง <laughs> กระป๋อง กระป๋องเบียร์ โอเค กระป๋องอะไรวะ ทีวีนะ โอเค เดี๋ยว เรามาสองวิ โอ้ยทำไมบ้านเรามันมีสายสิญจน์เพียบเลยเนี่ย มีน้ำแดงด้วยเลี้ยงเลี้ยงกุมารนะครับน่าจะเป็นน้ำแดงนี่น่าจะเป็นแฟนต้า จะเป็นแฟนต้าแล้วก็มีฝาชี โอ้ นี่ทีมนายทำงานอะไรกันเนี่ย ขี้เกียจอ่านนะครับทุกคนผมจะไม่เล่นเนื้อเรื่อง แต่ผมจะเล่นให้มันผ่าน แล้วเราอยู่ที่ไหนเอ่ยนี่น่าจะเป็นห้องติมนะครับมีกีตาร์ด้วย โอ้ติมนายเป็นศิลปินเหรอเนี่ย เฮ้ย นั่นมันอะไรกัน อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นห้องนั่งเล่นนะทุกคน ซูม เฮ้ย เฮ้ยนี่หรือว่าจะเป็นชั้นล่างนี่ครับทุกคนมีกุญแจตรงนี้ด้วย เฮ้ย น่าจะเป็นแผนที่ขุมทรัพย์ทำไมกูเดินช้าจังวะ โอ้กูนั่งอยู่ จบแล้ว แล้วเออ อยู่ตรงหิ้งพระมันจะมีกุญแจอยู่อะ ไหนอะ ไหนเฮ้ยนี่ไง ได้กุญแจมาแล้วแล้วเราก็ ขึ้นได้เปิดห้องเจนใช่ไหม อุ้ย เฮ้ยนั่นมัน
เข้ามาทำไมเนี่ย
อาติมเข้ามาทำไม
อะไรอยู่ ดึกแล้ว
ทำอะไรอยู่ดึกแล้ว
เขียนไดอารี่อยู่
เฮ้ยขออ่านหน่อยดิ
ไม่เอาติมอ่ะนี่ของส่วนตัวนะ
อ้าว ออกไปเลยออกไปออกไป
ออกไปเลยออกไปเลย
โอเค
อ่ะอันนี้
รีบมานอนละกัน
ยอมง่ายจริงๆเลย <laughs> รีบนอนแล้วกันน่ะ มีความเป็นไปได้นะถ้ามูดรูเดิมอะ ลองดูมูมูดวมูดเอ้ย ตกกระจายตกกระจาย มึงจะกรี๊ดทำไม โอ้มืดเลย ไอ้สัตว์เอ้ยทุกคนครับ มืดมืดมาก มืดมากอ้าว Home Sweet Home นี่น่าจะเจอกันยาวๆนะครับโอ้โหแล้วมาโผล่ในท่อด้วย แล้วท่อที่ไหนเนี่ยอ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นไอ้ที่ตอนนั้นที่เรามา อุ้ย
เจน นั่นเจนเหรอ
มันเจนเหรอ เสียงนายนี่มัน
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกล
เสียงน่าจะอยู่ไม่ไกลอ้าว มีซ้ายกับขวา โดยตามความเชื่อคนไทยแล้วนะครับ ขวาร้ายงั้นเราไปซ้ายดีกว่า มีคนจะเก่ง อุ้ย แต่เขาจะไม่ใช่ระบบไฟกันแหละเขาใช้ตะเกียง ลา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  แน่จริงก็ออกมาสิแน่จริงก็ออกมาสิแน่จริงก็ออกมาสิไม่เห็นจะมีอะไรน่ากลัวเลย ทำไมบ้านมันแปลกๆวะโอ้โห จากโมเดิร์นมาทรงไทยได้ยังไงวะเนี่ยทุกคน กระดาษอะไรอะไดอารี่เจนมาอยู่ในบ้านนี้ได้ไงก่อน บอกเลยไม่โอเคจริงๆ ครั้งนี้หลับลึกมาก แต่พอตื่นมาก็เจอแต่บ้านไม้เก่าๆ โอ้โห ชัดเลย อ่านแค่นี้พอ อ่านแค่นี้พอ เจนจะมา spoil ใช่ไหมล่ะ อ่า นี่ไงบ้านไม้เก่าๆ บันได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  โอ้ขังกูด้วย ทุกคน มันขังผมไว้ในบ้านไม้เก่าๆ มันขัง ก็มันไม่ให้ออกอะครับ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแก้วปาดเปรี้ยวและไอ้เขียวเป็นแค่นักซิ่ง มันมีรถเครื่องไว้คอยวิ่งแซง อยู่ไหนวะ โอ้ยน่าจะเป็นห้องของคนในรูป เขาคงไม่มาว่าเราหรอกนะ ปิดประตูก่อนนะทุกคน นี่อะไรอะ กำแพงที่เขียดเขียดเขียด ขีดเขียน อ๋อโอเค สื่อถึงอะไรบางอย่าง เขียนอะไรอะ เขียนวันที่เหรอ หรือจะเป็นรหัสลับ คืออะไรอะอันนี้ไงมีช่อง มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีน้ำเงิน สีขาว สีขาวมีสี่อันว่ะ แล้วก็สี่ แล้วก็อันนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สีชมพูมีห้า สีฟ้ามีหนึ่ง หรือจะเป็นสี่ห้าหนึ่งนะครับ ช่วยกันจำนะ ช่วยกันจำนะ สี่ห้าหนึ่งนะ สี่ห้าหนึ่ง ช่วยกันจำ ช่วยกันจำด้วย แล้วต้องเอาไปใส่ที่ไหน เอ๊ะ นี่ไง ใช่ไหม สี่ก่อนนะ ห้า หนึ่ง ทดลอง อ่ะ เปิดได้ โอ้โห ผมนี่มันจีเนียสสุดๆไปเลย ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วใครเขามาทำประตูทางลงบ้านแบบนี้วะเนี่ย โคตรจำแบบใหม่ อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ น่าจะเป็นใต้ถุนนะครับ ไปทางขวานี่โคตรน่ากลัวสุดๆไปเลย อุ้ย เชี่ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย คนเห็นปะ กระสือวะ ผมว่ากระสือ ผีไทยต้องมีกระสือ โอ้ โอ้ย กระสือก็มี หมาก็หอน ผมแม่งไม่ถูกกับเสียงหมาหอนสุดๆไปเลยอะ มีสึงนึ่งข้าวด้วย สึงนึ่ง สึงนึ่งนึ่งอะ โอเคผมว่าสัตว์ เอ้ย ตัวอะไรมาเกาะตรงนี้ ตกใจหมด มึงออกมา มึงออกมาเลย มึงออกมา อืมทำกูกลัวเชียวไอเวน โอ้ แม่ง ผมไม่ชอบ jump scare อะไรแบบนี้เลยแม่ง ทุกคนเปิดไฟได้ปะจะมืดไปแล้ว เฮ้ยมันห้องเดิมไม่ใช่หรอ ก็ที่เราเพิ่งลงไป ไม่น่าจะใช่นี่มันอีกฝั่งหนึ่ง เสียงอะไรแก เสียงอะไรอีกแล้ว มึงจะเอาอะไรมากอกหูกูอีกแล้วมา
แผนการจับกุมกลุ่มนักซิ่ง
ไอ้เหี้ยยิ่งฟังยิ่งหลอนเฮ้ย ไม่เมื่อกี้มันไม่มีนี่ว่า โอ้โหชัดเลย ชัดเลยนี่ต้องเป็นสถานที่วาร์ปฟังวิทยุแป๊บเดียวออกมาแม่งมีเสาขึ้นกลางบ้านเฉย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงนี้อะไรอะ โอ้โหขนลุกจริงทุกคน ขนลุกเลยตอนนี้อะไรอะ เสาตกน้ำมัน เอาว่ะ ประตูเปิดไม่ได้ต้องทำใจดีสู้เสือครับทุกคนอย่าไปกลัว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 เรากดวิ่งเลย เฮ้ย อร่อยไหมอร่อยไหม กินอร่อยไหมไอ้สัตว์ตกใจหมด ไม่อ่านละ โอ้ย อุ้ย กูจะกลับมาจะทวงทุกอย่างของกูคืนผมไม่ได้เอาอะไรไปนะครับพี่ พี่อย่ามาทวงผมเลยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะไม่เอาอะไรของพี่ไปเลย โอ้ยเอา พี่พี่อิ่มกันแล้วแหละ อิ่มกันแล้วแหละ ไปแล้ว อยากออกจากที่นี่แล้วอะ ไปแล้วเฮ้ย ทุกคนจะไม่เห็นผมกลัวเลยสักกะแอะ ทุก อยู่ดีๆก็ตบลงมา ตัวอะไรอะ ไททันต้องเป็นไททันแน่ๆ หันหน้าติดกระแพงละประตูอยู่ตรงนี้เปิดไม่ได้ มันจะล้วงกูอีกไหมเนี่ย ไปเถอะ โอ้โห ห้องนักแข่ง ต้องมีไอเทมแน่ๆ หาไม่เจออะ เข้ามาทำไมอะเออเข้ามาทำไมไม่รู้แต่กูปิดก่อนเออ โอเค อ้าว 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 กูโดนขังอีกแล้วเอ้า ระบบถอดประตูไว้ด้วย จะให้กูไปทางนั้นจริงๆเสียงอะไรอีกแล้ว โอ้ยมุดเลยเลย เอาเว้ย อ้าวอยู่ดีๆก็มีช่อง เอาเข้าไป เราเดินตามสายไฟใช่ไหม เฮ้ย อ้าวบ้านไม้แล้วกูมาโผล่ที่ไหนล่ะเนี่ย เออที่ไหนไม่รู้แต่กูปิดก่อนนะ จ๊ะเอ๋ไม่มีอะไรเฮ้ย ตกใจเสียงประตูบวกเงาบวกเงา ไม่น่าจะมีอะไรคิดมากไปหรือเปล่าทุกคนจะไม่เห็นผมกลัวเลยสักกะแอะ เฮ้ย ตอนนี้เรามาโผล่ ที่ไหนเนี่ย โอ้ย เอาลงชั้นล่างก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมขอตัดอนุญาตตัด part เลยแล้วกันนะ ผมไม่ไหวแล้วอ่ะทุกคน ไอตัวดำๆพวกนั้นมันไล่ตามผมแน่เลยอ่ะ แล้วมันมีไททันอยู่ด้วยแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย โอเคงั้นผมขอ อนุญาตตัด part ไปตรงนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิป ที่ผมเล่นเกมผีๆแบบนี้ก็อยากให้เล่นเกมอะไรแนะนำเข้ามาได้แล้วครับนะครับสำหรับ Home Sweet Home part ที่สองนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกัน part หน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ทุกคนจะไม่เห็นผมกลัวเลยสักกะแอะ